i'm starting So, at the moment, we might play this other game, catch each other's eyes game, but that's where it is until you ask me my name. And I feel like มีเพลงฟังชิลๆไปนิดนึงด้วยขาลงเมา้ากี้เจอเด็กนักเรียนมาเล่นกันเยอะแยะเลยก็เด็กก็กีดกีกันใหญ่เลยเราก็แบบเฮ้เยต้องเว้นระยะน,นิดนึงแล้วก็ปล่อยยาวโหยสนุกมากหัวกระจายคือมาแล้วสนุกแบบไปดูน้ำตกอีกมีวิวอะไรที่แบบโอเคอย่างเงี้ยมันแปลกๆดีมันไม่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 เคยทำดีไม่เหมือนที่อื่นตอนนี้ก็กำลังจะลงแล้วเดี๋ยวดูว่าขาลงเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้มันม,มาขับเองไม่ได้เหมอือนตอนสัดผัสก็เลยไม่มันเหมือนเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้มันแบบมันเหวียงสุดแรงจริงๆเราเหอนประมาณว่าตัวจะหลุดออกไปแล้ว My I, dream, I scoop up in it. Yeah, yeah. Yeah, no, no, eh. More time I'm like, what's good, baby? What's good? Not in this scenario, no, you're gonna make me do something. You got me stuttering already. I'm feeling like a school kid again. I swear that I got the thing in my baby If you have my feet you be pinging up my can let me put it on you with it after be missionary. Yeah? cause usually ตอนนี me, ้อ่แไปดับสุดยอดอารมเหมือนมาตามรอยเราต้องตามคนแต่ไปามามากันหลายคน ว่ามันจะน่านเล่นหรือเปล่าเพราะมีเด็กๆมาเล่นอะไรมีเด็กๆ เมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยนี่มี ATV ให้เช่าขับด้วยแหละแต่ว่าเวลามีน้อยกว่าจะขับไปขับมาคงจะไม่พอเดี๋ยวแลงให้ดูว่าร,รอบเป็นยังไงบ้างสภาพตัเป็นทะเลทรายกว่าที่ลสแลนด์แนตดูเมื่อกี้ Safe, tell you how I see your face. It's so neat, it's lovely, it's exactly what I say. Cause I'm running